โน่เป็นกลับก่อน เอาตัวนี้แหละห้าโลครึ่ง ห้าทุ่ม
ป้าที่โถอีโพอีเมีย โชคดี
บ๊ายบาย
หมูอีกแล้ว
หมูไปซื้อหมู
เออ ควายไปซื้อหมู หมูสามชั้นข้าหมู เออ เงินนะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เอ่อคุณสำราญ
คุณสำราญเป็นผู้ชายเหรอ
เอ่อผ่าเรียบร้อยแล้ว
เท่าไร คิดว่าเท่าไร
คิดว่าประมาณเอ่อสี่พันบุโน่คิดว่าอะไรเท่าไหร่
ห้าสอง
ห้าสองไม่มีใครถูกสักคนหกพันหนึ่งร้อย
ยิ้มอะไรนักหนา
ยิ้มว่ามันหมดตังค์ก็เลยเป็นบ้า
อืม ก็บ้าจริงๆ เอ้ย
เฮ้ย
เหนื่อยไหม อีกแล้ว
เหนื่อยค่ะ สนุกมาก เหนื่อย เหนื่อยจังตังหมด
อารมณ์หมดด้วย
ผัวไม่จ่ายอะไรเลยมีแต่เมีย
อืม ดีดีเมียดีดี กูฮักมึง สาธุเมียหิวข้าว แม่นบ่
เมียนพัก
อืมป่ะป่ะ
พักเบรกกินข้าวก่อน
อืมเบรกกินข้าว สวัสดีครับ
น้องอยู่กับพี่แซมกับพี่มากันสองคน
เรามากินตำบักหุ่งกับไข่เค็มเนาะแล้วก็กับปุ้นน้ำยา ไม่มีตีนไก่โชคดีบูโนบหมัก
ทานข้าวด้วยกันหิวตำบักหุ่งไทย อันนี้ผักกาด
อืม
อืม
เปรี้ยวอร่อยอ่ะเรากลับบ้านปอบ
ล้อเล่น จะเอาก้างออกตรงนี้ ไม่ใช่พยาธินะก้าง บางคนบอกพยาธิเห็นไหมบแล้วมันเป็นก้างเฮ้ยมาวันนี้เราจะพามาตำแซลมอนนะคะ อืม น้ำลายแตกแล้วค่ะ พริกค่ะ ใส่เยอะๆ กระเทียม ตำค่ะ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศ น้ำมะขามต้มสุก น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้ แซ่บไหม เติมมะนาวลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะมะละกอ แซลมอนค่ะ ใส่ลงไปเลย อืม เรียบร้อยแล้ว อันนี้ตำแซลมอนนะคะ จัดตามพี่ติ๋วเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำแซลมอน สุดแซ่บนะคะ ถ้าใครไม่แซ่บก็คือป่วย มาค่ะ ทำตามพี่ติ๋วเลยนะคะ แซ่บมาก แซลมอนนุ่มมาก ซื้อมาจากเซ็นทรัล